สวัสดีค่ะ พบกับรายการ TNN Golf Club นะคะ และวันนี้เรายังอยู่กับโปรออฟเช่นเคยค่ะทุกวันอังคารนะคะโปรออฟก็จะมีสาระดีๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ชมค่ะ
ครับวันนี้จะมาบอกเกี่ยวกับว่าทำยังไงให้เรามี power up เรามีแรงตีลูกไกลขึ้น หรือว่าที่เขาเรียกว่า create lag ตอน down swing อะไรพวกนี้ฮะมี drill ให้ลองฝึกดู
ถ้าเป็นแบบของอุ๋มนะคะอุ๋มก็จะตีแรงขึ้นด้วย
ครับ
ชักน่าสนใจแล้วค่ะเพราะอุ๋มอยากตีไกลงั้นไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการเพิ่มระยะเพิ่มแรง ขึ้นในสวิงนะครับ สิ่งที่เราต้องการ คืออะไร คือให้ไม้ผ่านลูกได้เร็วเท่านั้นเอง key หลัก simple นะฮะง่ายนิดเดียวนะครับทีนี้สิ่งที่คนส่วนใหญ่ทั่วไปเป็นก็คือเวลาขึ้นมาปุ๊บ ไม้จะเคลื่องมาอย่างนี้ ไม่มีแรงใช่ไหมฮะ ไม้เคลื่องอย่างนี้ปุ๊บพอมาถึงลูกแล้วก็จะหมดแรงถูกไหมฮะเคลื่องอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ไม่เป็นแรง สิ่งที่เราต้องการก็คือเราขึ้นมาปุ๊บเราสามารถเก็บตรงนี้ไว้ได้ เก็บงี้ไว้ได้มันเราสร้าง power ขึ้นมา เก็บ แล้วเราก็ตีลงมาใช่ไหมฮะทีนี้ drill ที่ผมจะให้ทำวันนี้ก็คือปั๊มเขาเรียกปั๊ม drill ก็คือนับ 1 2 3 แล้วก็ตีนะฮะแต่ว่ามันมีกลไกที่สำคัญอยู่นิดนึง คนส่วนใหญ่เวลาปั๊ม drill เนี้ยขึ้นมาปุ๊บปั๊มอยู่แค่นี้ใช่ไหมฮะตัวอยู่เฉยๆนี่มันก็จะมีแต่แรงมือใช่ไหมครับทีนี้สิ่งที่ผมจะให้ทำเพิ่มขึ้นก็คือขึ้นมาปุ๊บเราปั๊มขณะที่เราลงมาเนี่ยเราต้องรู้สึกว่าทุกอย่างเราเหยียบลงมาที่พื้นนะฮะเหยียบลงมาที่พื้นหาแรงขึ้นนะฮะแรงส่งมาจากข้างล่างลงมาข้างบนงี้ความรู้สึกงี้ ฮะเราจะได้มี เก็บแหลกได้ด้วยแหลกบนมือตรงนี้นะครับ LAG เนี่ยนะครับแหลก นะฮะแล้วก็ Dynamic ใช่ไหมฮะการถ่ายน้ำหนัก เข้าใจไหมครับ1 2 3สิ่งที่เราต้องคำนึงนะฮะก็คือข้อมือเก็บไว้เลยอย่าไปเคลี้ยงมันออกมาแล้วก็น้ำหนักการถ่ายน้ำหนักรักษาแกนตรงนี้ด้วยนะฮะนึกตรงนี้ไว้
ถ้าแบบนี้ค่ะ ต้องใช้เวลาฝึกแค่ไหนคะ
มันเหมือนกับการหยอดกระปุกใช่ไหมใช้เวลาฝึกไปเรื่อยๆหยอดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เยอะขึ้นเต็มขึ้น
ท่านผู้ชมก็เหมือนกันนะคะ อย่าลืมเอาดิวนี้ไปฝึกค่ะ
อย่าลืมนะครับถ้าเราถูกเดี๋ยวลูกก็ดีแต่ซ้อมทั้งทีต้องซ้อมให้ถูก
พบกับรายการ TNN Golf Club ได้ใหม่ ทางช่อง TNN 24 แห่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้อุ๋มกับโปรออฟต้องลาไปก่อน ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ